Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น EP ที่32แล้วก็จะเป็นดวงประจำวันที่24จนถึง30พฤษภาคมนะคะสัปดาห์นี้พิมยังคงอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมแล้วก็เป็นการ work from home อาจจากที่บ้านนะคะแอบคิดถึงทุกคนมากเลยแล้วก็คิดถึงบรรยากาศที่ห้องอัดแล้วนะแต่ว่าก็ภาวนาว่าให้สถานการณ์มันดีขึ้นไวๆนะคะเพื่อเราจะได้กลับไปห้องอัดนะคะแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติเร็วๆใช่ไหมแต่ว่าดูเหมือนดาวจะไม่เป็นแบบนั้นเลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยไม่มีดาวย้ายทุกคนเวลามันไม่มีดาวย้ายเนี่ยเราก็จะมองว่าอาจจะคล้ายๆกับสัปดาห์ที่ผ่านมาสถานการณ์มันก็ไม่เดินไปข้างหน้าสักเท่าไหร่แต่ว่าอย่างสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็มีดาวพุธเริ่มเดินถอยหลังเริ่มเดินไม่ปกติแล้วสัปดาห์นี้มันยังคงต่อเนื่องอยู่เพราะฉะนั้นอาการแบบสัปดาห์ก่อนๆน่ะมันก็ยังคงมีเช่นต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารการคมนาคมอะไรนะคะอะไรที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาเราไปสมัครงานแล้วก็การสัมภาษณ์เนี่ยมันถูกเลื่อนออกไปมันก็ยังคงมีแบบนี้อยู่เรื่องโทรศัพท์มือถือนะคะแอปพลิเคชันต่างๆนะคะที่ใช้งานเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะรวนได้เป็นพิเศษคือปกติถ้ามันรวนอยู่แล้วมันอาจจะรวนเป็นพิเศษนะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยแล้วกันเนาะอะไรที่มันเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยไม่มีดาวย้ายก็จริงนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าวดีนะคะเพราะว่ามันมีดาวพักองศาเพิ่มนะคะสัปดาห์ที่แล้วเป็นดาวพุธก็การสื่อสารนะคะแต่สำหรับสัปดาห์นี้เป็นดาวเสาร์ค่ะเราไม่ได้ยินชื่อดาวเสาร์กันมานานแล้วเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันไม่ได้ย้ายเลยนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยดาวเสาร์เขาจะย้ายประมาณ2ปีครึ่ง2ปีครั้งหนึ่งนะคะก็นานๆทีแหละเราถึงจะได้ฟังเรื่องดาวเสาร์แต่สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือดาวเสาร์เนี่ยเขาจะเดินองศาไม่ปกติแล้วจะชะลอนะคะแล้วก็จะเริ่มพักตั้งแต่วันที่26พฤษภาคมเป็นต้นไปเลยนะฟังนะพัก26พฤษภาคมเป็นต้นไปและกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่15นะคะแต่เป็นเดือนตุลาคมหลายเดือนมากอะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา6เดือนเลยอะทุกคนที่เขาจะเดินไม่ปกตินะคะ ความจำกัดความของดาวเสาร์อ่ะมันคือพวกอะไรที่มันเกี่ยวกับอะไรที่ระยะยาวเช่นการเกษตรนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดนะคะเก็งกำไรระยะยาวนี่คือดาวเสาร์นะคะแล้วก็เกี่ยวกับทหารนะคะหรืออะไรที่มันเป็นเชิงโครงสร้างใหญ่ๆอะไรที่มันเกี่ยวกับการบริหารจัดการภาพรวมทั้งหมดอ่ะอาจจะพูดถึงภายในประเทศด้วยนะคะอะไรแนวนี้เนี่ยมันจะถอยหลังหมดเลยมันจะเริ่มปั่นป่วนนะคะมันจะเริ่มอยู่ไม่สุขแล้วหรือว่ามันจะมีปัญหามากขึ้นนะคะเรามองว่าชาวเกษตรกรหรือว่าอะไรที่ไปอยู่ในวงการเกษตรเนี่ยหลังจากนี้อาจจะลำบากนิดนึงรวมถึงคนที่ทำงานที่ลักษณะที่เกี่ยวกับต้นไม้หรืออะไรแบบนี้ด้วยวงการนี้ก็อาจจะชะลอตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหลังจากที่แบบก้าวกระโดดมาสักพักใหญ่แล้วช่วงนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงตุลาคมเพราะฉะนั้นนะคะระมัดระวังมากๆนะคะพอเราพูดถึงดาวเสาร์กันไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาพูดถึงพระเอกของงานที่จะทำให้สถานการณ์ที่หลายคนดีขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ทั้งๆที่มันยังมีโควิดอ่ะมันจะชะลอตัวลงแล้วนะคะก็คือดาวพฤหัสค่ะดาวพฤหัสย้ายไปช่วง29มีนาคมแล้วก็ทำให้หลายๆราศีเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมทั้งๆที่มีโควิดนะหลายราศีก็ดีขึ้นทีนี้เนี่ยโควต้าดาวพฤหัสเดินไปข้างหน้าแล้วก็ชีวิตเดินไปข้างหน้ามันจะเริ่มชะลอตัวลงแล้วค่ะในช่วงอีกไม่นานนี่แหละเพราะฉะนั้นเรามองว่าหลังจากมิถุนายนเป็นต้นไปหลายๆอย่างมันจะเริ่มซึมแล้วนะคะนี่เหมือนเป็นโค้งสุดท้ายที่ว่าถ้าเรายังพอที่จะทำเงินได้ยังพอที่จะทำอะไรได้อะมันคือช่วงเก็บเกี่ยวต้องรีบทำนะคะปลายปีมันจะเริ่มดรอป ราศีมังกรค่ะพิมพ์พูดเลยนะคะว่าการที่ดาวเสาร์มันเดินถอยหลังจะส่งผลกระทบต่อราศีมังกรน่ะแน่นอนแล้วก็เป็นคนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆเพราะว่าดาวประจำตัวของคนราศีมังกรน่ะเป็นดาวเสาร์พอดีนะคะพอมันเดินถอยหลังอ่ะคราวนี้ชาวราศีมังกรก็จะกลับมาซึมหน่อยนึงกลับมาพิจารณาว่าเฮ้ย ทางที่เราจะเดินไปอ่ะมันใช่หรือเปล่านะคะหรือว่าอาชีพบริษัทที่เราทำอยู่มันใช่หรือเปล่าเราจะพายเรือกันในอ่างอะค่ะไปจนถึงเดือนตุลาคมเลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรก็ต้องจิตใจเข้มแข็งนิดนึงสำหรับเรื่องงานแล้วก็ชีวิตหลังจากนี้ประมาณนึงมันจะมีความน้ำซึมบ่อทรายอะตอนแรกเราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแย่ขนาดนั้นแต่ว่าพอไปเรื่อยๆเราก็จะซึมๆแล้วเราก็จะเฮ้ยมันไม่ดีจริงๆหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้นะคะอีกข้อนึงค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะด้วยความที่ดาวการงานของชาวราศีมังกรคือดาวศุกร์ทีนี้ดาวศุกร์อะค่ะมันไปอยู่ในช่องที่มันเบียดเบียนกับอย่างอื่นมากๆเลยอะค่ะมันก็เลยทำให้ช่วงนี้งานมันค่อนข้างมีปัญหานะคะแต่เมื่อมันย้ายหลังจากวันที่31พฤษภาคมเป็นต้นไปอะมันกลับมาเข้าช่องอริอีกแล้วซึ่งทำให้มันก็จะมีปัญหามากกว่าเดิมอีกนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังคงเป็นช่วงที่ปัญหาประเดประดังพอสมควรแต่เรื่องการเงินเนี่ยดาวดวงหนึ่งด้านการเงินของชาวราศีมังกรเดินไม่ดีอยู่ตอนนี้แต่มีอีกดวงหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะคะยังคงสามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อนได้นะคะยังคงหาเงินมาได้นะคะถ้ามีเพื่อนอยู่ราศีธนูหรือว่าราศีมีนอย่างเงี้ยเขาจะให้ความช่วยเหลือสำหรับคนชาวราศีมังกรได้นะคะ คำว่าธนูกับมีนเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีต้องอดทนหน่อยนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของเกี่ยวกับการเงินโดยตรงต่อมาค่ะในเรื่องของความรักนะคะคนโสดจะมีคนเข้ามาช่วงปลายเดือนมิถุนามากกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้พักไว้ก่อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะต่อมาค่ะคนมีแฟนก็อาจจะติสแตกกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีความห่างไกลเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้ตัวเราเริ่มกลับมาพิจารณาแล้วก็ทบทวนตัวเองนะคะในหลายๆมิติตั้งแต่การงานความสัมพันธ์แต่ว่าก็ยังไม่ตัดสินใจอะไรเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังว่าการที่เรากลับมาพิจารณาอะไรเยอะๆอะมองไปที่ความหลังเอ่ยการงานเราอย่างนี้เอ่ยแล้วเราก็น้อยใจในตัวเองเอ่ยอย่างเงี้ยเฮ้ยเราคู่ควรกับแฟนหรือเปล่าอะไรเงี้ยความรู้สึกแบบนี้อยู่ๆมันมายังไงไม่รู้นะคะต้องระวังว่ามันกระทบต่อความสัมพันธ์ใจเย็นๆนะคะชาวราศีมังกร โอเคค่ะสำหรับรายการสตาร์ราศีของสัปดาห์นี้ก็จบลงแล้วนะคะพิมพ์แอบขายของนิดนึงตอนนี้นะคะพิมพ์ก็ทำเว็บจับไพ่นะคะชื่อพิมฟ้าทาโร่ .com นะคะก็ลองไปจับไพ่ประจำวันกันได้ก็จะจับได้วันหนึ่งหนึ่งครั้งสามารถแชร์ใน Facebook นะคะแล้วก็ Twitter ได้นะคะ feedback เป็นยังไงก็มาบอกกันในเพจพิมพ์บ้างเพจพิมพ์ชื่อแม่หมอพิมพ์ฟ้านะคะแล้ววันนี้พิมพ์ก็แอบแวบก่อนไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะฝากติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวได้ทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้พิมพ์ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ